รักแม่เหลือเกิน หอมกันอยู่นั่นแหละ
อะไรบ้าง
เราจะกลับบ้านหรือไปตลาดต่อ
ก็จะไปข้ามนั่งเรือเฟอร์รี่หรือจะกลับบ้าน
กลับบ้าน
น่ะ
จะไปขึ้นทางด่วน
เออไปขึ้นทางด่วนกลับบ้านแล้ว
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
สวัสดีเช้าอันสดใสครับ ของวันที่สามที่เรายังอยู่
We rise like
ที่สอยดาว
tall buildings
เราออกเดินทางมุ่งหน้าไปจันทบุรีฮะแต่ยังไม่ได้กินข้าว
as the chemicals they take us higher. The night's young
เดี๋ยว คาดว่า จะหา
and it's just begun.
อาหารรับประทานแถวๆนี้แหละครับ เห็นแวบๆ เห็นแวบๆ โดโดเขาอ่านป้ายเมื่อกี้ว่า อาหารกาแฟสด ร้าน ชิวชิวเชิญชิม อ่า มีหลายอย่าง
ข้าวขาหมู
ร้านกาแฟ
มีที่จอดสบายๆ
เหลงแซ่บ เหลงแซ่บก็มี
เราอยู่ตรงโป่งน้ำร้อนฮะเพื่อน
จอดที่โรงแรมก็ได้ค่ะ
ๆ เดี๋ยวหาที่ร่มๆจอดกัน
อืม
มีข้าวแกงมีอะไรด้วย
หลายอย่างเลย
นี่ กาแฟหลานยายเหรอ ชื่อว่าร้านกาแฟหลานยาย แต่ว่าตรงนี้เขาก็เป็นข้าวแกง ไปลงไปดูกันครับ ก็ถือว่าเป็น ร้านอาหารนักเดินทางอีกแห่งนะครับ อืม นี่มาแล้วครับ หิวข้าวกันมาเห็นร้านนี้ป้ายโดดเด่นมาก
ข้าวแยกนะไม่ราดค่ะ
ไปกับข้าว
อ่าอ่าอ่า นี่ชื่อร้านข้าวแกงหลานหลานยายเหรอฮะ
ใช่จ้ะ
ข้าวแกงหลานยาย นี่หลานคุณยายมาตักข้าวอยู่นี่นะ
เอาเอาข้าวจานเดียวพอนะ
จานเดียว
เอาข้าวสองจาน
นี่
กับข้าวอะไรดีครับ
อ่ามีกับหลากหลาย
ข้าวก็จะมี
อันนี้เขียวหวานหม
ผักแกงเขียวหวานหูมูค่ะ
แกงป่าปลาขูด ไม่ใช่ปลากายใช่ไหม
ปลาน้ำดอกไม้
น้ำหน่อไม้เออ อันเนี้ยผมเอาผัดเผ็ดหมูป่าอย่างละ ผัดเผ็ดหมูป่า
แล้วยำไข่ดาว
อ่าอันนี้กะเพราไก่หน่อไม้
แล้วมีต้มเล้งไหมคะ เอาต้มเล้ง
ยำไข่ดาว
แล้วมีขาหมูไหม
เอาเอาขาหมูเปล่าๆอาจารย์หนึ่งใช่ใช่
ต้มเล้งขาหมูแล้วก็ยำไข่ดาวใช่ไหม
ใช่ มีต้มเล้งเป็นน้ำซุปเนาะ อ่า อืม ข้าวนี่ยกยกไปได้เลยนะยกไปเลยอ่ามา ทีละอย่าง สังเกตฮะถ้ามาจากโป่งน้ำร้อนก็เจอปั๊ม บางจาก เนาะ ทางเนี้ยเนี่ยผมมาจากทางนี้ก็คือมาจากสอยดาวนะ ป้ายเขาตรงไปสระแก้ว แล้วก็ เลยไปหน่อยเจอแยกอะเลี้ยวขวาไปก็จะเป็นบ้านผักกาดเป็นจุด ผ่านแดนถาวรฮะ อืม นอกจากตรงนี้เป็นข้าวแกง หลานยายแล้วนะ ติดติดกัน ก็เป็นกาแฟหลานยาย ตรงนี้เมื่อก่อนน่าจะเป็นปั๊มเก่านะฮะ เลิกกิจการไปแล้ว อ่านี่ เป็นบรรยากาศกาแฟ มีห้องปรับอากาศ นั่งได้ชิลๆฮะ แต่ว่าใครอย่าโทรมาที่ร้านเขานะเขา ไม่รับสายเอาหูออกข้างนอกแล้ว อืม แล้วอาหารเช้าบวกกลางวันของเรา
อืมอืมอืม
นี่ครับ
น้องขอจานเปล่าแล้วก็ช้อนเพราะว่าน้องเขาไม่ทานข้าว
อ่า ขอจานเปล่ากับช้อนเนาะ คุณเอาอะไรอีกไหมล่ะ ได้ได้สั่งเขียวหวานไหม ได้สั่งปะเอาด้วยไหม หมูป่า นี่ มาเป็นถ้วยๆเล็กๆอย่างนี้หมูป่า อันนี้ขาหมู
เล้งอ่ะ
อันนี้
เล้งน่าอร่อย
เล้ง อันนี้ ไข่ดาว
ลองชิมดูนะสิ
ขาหมูน้ำจิ้มขาหมู นะ อืม คุณกินขาหมูก็ได้
อยาก พาเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ
มาทานข้าวด้วยกันครับ
อาหารเช้า
เรากินเล้งกินขาหมู อืม รักแม่เหลือเกินหอมกันอยู่นั่นแหละ
อะไรบ้างไม่ได้ รอแป๊บนึง รอครับเดี๋ยวแม่จัดให้
มีไข่เจียวไข่ดาวอะไรได้ได้ไหมไม่มีใช่ไหมครับอืม อืม อืม
จ้า
อืม
อ่ะ หมู
อืมรสกินแล้ว
ไปไปไป ไปลองกิน ตัว
นั่นเป็นไงร้อนไหมอืม
มันแบบมันรู้สึกมันจางๆก็เลยใส่น้ำปลา
อืมเติม อืม
มันแกงเขียวหวานอร่อย
เขียวหวานอร่อยเหรอ
อืม
อืม
ไม่ได้
เขียวหวานปลากายมั้ง
อ่ะละคร
แต่อันนี้เขาเรียกปลาขูดเหรอ
อืม
แกงเขียวหวานหมู
หมู
อืม
แต่เขาใส่หน่อไม้ด้วยนะ
อืม อืมอ่ารู้ป่ะ
อืม
ได้ที่เออ
กินเลย
อืม
เอาเลย
อืม อืม เย็นก็สดร้อน
เลือกเล้ง เลือกจากเล้งเล้ง
ๆยำไข่ดาวครับ
เล้งนี่คือแกะเล้งก่อนค่ะเล้ง เอาเล้งก่อน
กินขาหมูหน่อย เพราะมันเป็นนี่มันเป็นคากินี่คือ เป็นคากิมั้ง
อืมอืมอืม
ลูกค้าเริ่มมา อืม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  กับข้าวแบบรสชาติฝีมือชาวบ้านชาวบ้านนะ หลานยายหลานยาย
อร่อยนะ
อืมก็อร่อยรสชาติดี ปลาแดง เราชอบเงี้ยนะเวลาเดินทางชอบ
กลางกลางเลย
ชอบแบบ มาหาร้านเงียบๆร้านไหน
อ่ะ
ว่างๆคนน้อยๆเนี่ยเข้าเลย
แอน
<laughs> แต่ว่าพอเรามาสักพักคนก็จะเริ่มมานะสังเกต
เดินนะ อืม อืม ไม่ครับ
อืม
อยู่นั่งไหน
รดน้ำคล่องคอเลย
อืม อืม อืมอืมอืม
มีพริกหน่อย
ไหนน้ำ อืมอืม อ๋อ อืมอืม
อร่อยไหม เอาขาหมูอีกไหม
เออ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 ครับ
เอาไหม
ครับ
น้องเอาเอาขาหมูอีกถ้วยหนึ่งจ้ะ ขาหมูอีกถ้วยหนึ่ง
เอาแต่เนื้อนะคะ
เอา อ่าอ่าขาหมู
อืม
เอาตะกร้าครับ
อืม
มีตรงที่เล้งเขา ร้อนๆเนาะ สดคล่องคอ
เชฟโดง
อืม เนื้อก็ ติดกระดูกมาเป็นตอนเลยครับ
เชฟโดง
ครับ อืม อืมอืม
พี่ไปเจ็บตัวมา
เจี๊ยบว่าไง
ไม่ได้รับ
อ๋อเดี๋ยวเสร็จแล้วขึ้นรถค่อยรับ คงจะถามว่าจะถึงหรือยังเราก็นึกว่า <laughs> นึกว่าเราออกแต่เช้า คือเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีโปรแกรมที่เราจะ แวะเข้าไปที่หาดพาราระยองนะเพื่อนๆ ถ้ามาทางนี้เนี่ยเราจะซื้ออาหารทะเลที่ร้านนี้เป็นประจำ
ระยองครับดี
ร้านป้าลำดวน ก็มี เพราะปลาอินทรีเขาดีมากอ่ะ
ไปดู
ซื้อปลาอินทรีเป็นตัว
บาบา
คือเราจะซื้อยกตัวครับ มากินขาหมูนี่นะ ไป
เด้อ
บ้านโดโด้พาเที่ยวเนี่ยจะเปลืองกลับหน่อยนะเพราะว่าโดโด้เขาไม่กินข้าว
เด้อ
กินแต่เนื้อ
อืม
เด้อ
ขาหมูก็หอมดีเนาะ หอมให้ตัวเนี้ยเครื่องอะไรนะ เครื่องยาจีน หอมอบเชย อืมรถทยอยมาแล้ว ก็เป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งนะทุกท่าน ถ้าร้านไหนเริ่มมีรถจอดอะรถก็จะตามตามกันเข้ามา อย่างเรามาเป็นโต๊ะแรก รถตู้เข้ามาสองคัน หรือจะเป็นมีเรื่องเล่าที่
เอฟซี
มีมี เอฟ ซี คนหนึ่งใช่ไหมคุณ
อืม
ที่บอกว่าขายอาหาร
นั้นขายไม่ได้เลย
เออเขาคอมเมนต์เขาคอมเมนต์เขาส่งภาพมาให้ดู
อืมอืม
แล้วร้านเขาก็เปิดจอทีวี พอน้องโดโด้เปิดจอทีวีน้องโดโด้เนี่ยหลังจากนั้นไม่ได้ไม่ได้ดูทีวีต่อเลย
ขายแบบไม่
ขายข้าวหมดหม้อหุงข้าวไม่ทัน
อ่าไม่ทันเลย
นะ
แล้วทุกวันนี้เขายังทำอยู่เนาะบอกหลังมาก
ก็ยังคอมเมนต์
อืม
คอมเมนต์มาแล้วก็ส่งช่องโดโด้พาเที่ยวให้ดู
อืม
สงสารขายดีมาก
บักหลังไม่เลิก เปิด เปิดให้เปิดน้องโดโด้แล้วก็ ลูกค้าเข้าร้าน เป็นความเชื่อนะครับเพื่อน
ไม่น่าเชื่อ
ๆโดบอกไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อ
อืม
อืมแล้ว
โดโด้นำความโชคดีมาให้
ไม่น่าเชื่อ
โดเป็น
เออเอฟ
อืม
ซี แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ไง
อืม
อืม
ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหม
ไม่น่าเชื่อ
อืม
ก็นี่ไงพอเราเราลงโต๊ะแรกโอ้
หรือเปล่า ไม่น่าเชื่อ
อืม
มาเป็นสองคันรถตู้เลยครับ
ไม่น่าเชื่อก็ทำให้พ่อแม่ร่ำไร
แม่ น่ารู้ไว้
อืม
ร่ำร่ำรวยๆโอเค
ครูตั๊กไม่กินเผ็ดตอนนี้เท่ากับว่าจะเต็ม
เชฟโด
อืม
แม่
หลาดเลย
เชฟโดมครับไม่
อืมนี่ครับลูกค้าเดินเข้ามา
บุญโด
หลายๆครั้งเราก็จะเจอเหตุการณ์อย่างนี้บ่อยๆนะฮะ
นะ
อืม
เชฟโดมาดูสิริทางเชฟโดแบบนี้
อืมอืม
ออสออสไปเกียร์ออส
แล้วร้านนี้คนเต็มร้านแล้วครับ
โอ้
จะมาไม่มีใคร
<laughs> เรามามาโต๊ะไม่มีใครเลย
อืม
อืม
ร้องเพลงตามที
อ่าก็เลยแล้ว
อืม
เดี๋ยวคือน้ำละ
ทัวร์ลงนี่เขาเรียกทัวร์ลง
เปิด
เรียกทัวร์ลง
มามาต้มยำ
ทัวร์ลงเรียบร้อยแล้วครับร้านนี้ เพื่อนๆผ่านมา จะไปสอยดาวก็แวะได้นะครับเพื่อนๆอาหารรสชาติ รสชาติดี
อันนี้ไม่งะไม่งะ
อืม
ซอย
ได้กินฝีมือคนท้องถิ่น
เจ๊อ๊อด เจ๊อ๊อด
เนี่ยแม่ลูกไม่ชอบกินมะเขือ
เจ๊อ๊อด
เรื่องแล้วครับ ยังไม่หมดฮะทยอยกันเข้ามาเป็นสาย ต้นไม้สวยครับนี่อันนี้เขาเรียกต้นอะไรไม่รู้ สวย ออกดอกเต็มต้นเลยสองต้น อืม ครูตั๊กคุยกับคุณยาย นี่คนนั่งเต็มร้านแล้วฮะ ไป ครูตั๊กคุยเพลินฮะ พ่อลูกเดินมาขึ้นรถแล้วยังนั่ง ยังนั่งคุยกับคุณยายอยู่เลย เดี๋ยวไป รอในรถ ยังไม่รู้นะน่ะพ่อลูกหนีขึ้นรถมาแล้วนะ เดี๋ยวจะแกล้งขับรถหนี แกล้งขับรถหนีนะมองใหญ่มอง <laughs> งง งงว่า หายไปไหนกันหมด แกล้งขับรถหนี โธ่พ่อจะขับรถหนี ขับหนีแม่นะ
ไปขึ้นทางด่วน
ชวนแม่แม่ก็นั่งรอ
ไปขึ้นทางด่วน
พ่อไปถ่ายที่ข้างในร้าน
ทางด่วน
ตัวดี
ไป
อืมโอเค
ก็ คุณยายคุณยายไปเที่ยวกันใช่ไหม
มาไปเที่ยวไหว้พระวัดที่เราไปนั่นน่ะ
มามานั่งเต็มร้านเลย วัดเทพประธาน
พระเทพประธานแล้วก็วัดอะไรล่ะ
เทพเจ้า
อ่าวัดหลวงพ่ออะไรอีกไม่รู้ของเขา
อืม งั้น
ตัวตัวไหว้พระสงสงกรานต์
เจ้า
งั้นก็คลิปนี้คงประมาณนี้นะครับแวะกิน
เทพเจ้า
ข้าวเช้าบวกกลางวัน แต่เดี๋ยวบ่ายๆเราค่อยหาก๋วยเตี๋ยวแถวระยองอะไรกินนะ ไปตอนนี้เรามุ่งหน้าไปหาดพลาครับเพื่อนๆครับ
พ่อคูณ หลวงพ่อคูณ
เจอกันคลิปต่อไปคร
โอเคัจ้ามา
บสวัสดีครับเจ้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
อืม
หลวงพ่อคูณ
นี่ฮะ
พ่อ
มาไม่มีคนเลยมานั่งแป๊บเดียวคนเต็มร้านไม่มีโต๊ะนั่งแล้วตอนเนี้ย
หลวงพ่อคูณ
คุณนี่ก็ดอกคูณนะเนี่ยแต่ว่าดอก
พูดอยู่ว่าต้นอะไรสวย
หลวงพ่อคูณ
เออดอกคูณน่ะมันสวยมากเลย
จังเลย อันนี้ก็คือดอกคูณใช่ไหม
นะ
อืม
เคยเห็นแต่ดอกคูณสีเหลืองๆอ่ะ
ใช่อันนี้ผสมอ่ะ
หลวงพ่อ
ดอกคูณ
เนี่ยดูให้ชัดๆมันคูณคูณหรือดอกอะไรนะ แล้วก็ต้นที่อยู่หน้าร้าน ข้าวแกง นี่ครับ สวยงาม บานสะพรั่งเต็มต้นเลยฮะ
นั่นน่ะอันนี้สีขาว
เออ เออแต่ละต้นไม่เหมือนกัน
อันนี้สีโอรส อ่า
เป็น
อันนี้สีขาวเนาะ
อ่าอันนี้สีขาว
ดอกคูณด้านนี้สีอะไรอ่ะ
อันนี้สีโอรสสีโอ
เปิดส่องให้เพื่อนๆดูหน่อย
เอออันนี้ตอนที่เก็บ
สีโอรสค่ะสวยงาม
มา
คุณตายืนยันว่าเป็นดอกคูณ
ใช่
ผมก็นึกว่า
ลองจากราช
อืมสวยงาม
เกษตร
เป็นต้นอะไรยังไม่
อันนี้สีขาวนี่เห็นไหมสีขาว
อันนี้สีขาว
อ่าสีขาว
วัด วัด
อืมสีขาวมีสีขาวสีโอรสสีชมพูสวย
นี่ไงนี่นี่นี่สวย
อุ๊ยสวยละ
กลับมา
ถ้าเขาเอาสีเหลืองมาแซมอีกต้นหนึ่งเหมือนอย่างที่เราเคยเห็น
ฟังกลับมา อ
อืม
หรือว่ามันเป็นดอกคูณพันธุ์ที่อยู่ตรง
ืม ไป
แถว
สวย
จันทบุรี เพราะว่าไปอีสานก็จะเห็นแต่เหลือง
จันทบุรี นะ
อ่าเนี่ยเนี่ยสวยงามสีโอรสอ่ะ
อลาม อ่ะถ่ายคู่กับ
ระยองระยองจันทบุรีตราดตราดตราด
ผู้หญิงหน่อย
อืม
ตราด ตราด
อืม
โต เราจะกลับบ้านหรือไปตลาดต่อ
ก็จะไปนะข้ามนั่งเรือเฟอร์รี่หรือจะกลับบ้าน
กลับบ้าน
น่ะ
จะไปขึ้นทางด่วน
เออไปขึ้นทางด่วนกลับบ้านแล้ว
กลับบ้าน
อ่ะเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ โดสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
มา
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.